AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่อง AUDI FAMILY นะคะ
ตอนนี้นะคะ พี่ออมเล็ตอยู่บ้านนะ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนเพิ่งกลับมานะคะ พิกาจูอันนี้นะคะ มันเป็นกระปุกนะคะ ที่เราไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ พี่ออมเล็ตเขา
นี่ค่ะมันมีด้วย
ชอบพิกาจูนะคะ เราก็เลยจะเอาไปให้พี่ออมเล็ต พี่ออมเล็ต เดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะ ว่าพี่ออมเล็ตจะดีใจแค่ไหน แต่ว่าเราอะก็ไม่ได้ห่อของขวัญนะคะ ก็เป็นเรียบง่ายไปแล้วค่ะ เราจะแกล้งใส่กระสอบแบบเก่าๆไปนะคะ แกล้งใส่กระสอบเก่าๆไปนะคะ ออมเล็ตน่าจะตกใจว่าเอาอะไรมาให้ฉันเนี่ย เดี๋ยวแม่แหม่มไปจัดการเตรียมก่อน
แล้วก็มันเหมือนจะ
ออดี้ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาปิกาจูนะคะ กระปุกใส่กระสอบแล้วก็มัด มัดเชือกฟางนะคะ ออดี้ เดี๋ยวเราจะแกล้งพี่ออมเล็ตว่าพี่ออมเล็ตออกมานี่เร็ว ออดี้จับตัวอะไรมาได้ โอเคดีปะ ดีปะดีปะ
จับจับจับถุงอะไรก็มา
ไม่บอกว่าออดี้จับตัวอะไรมาได้ พี่ออมเล็ตมาดูดิมันคืองูเดี๋ยวเรามาเปิดกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เร็วๆ
โอเคปะไปไปเราไปไปตามดูกันนะคะ บ้านพี่ออมเล็ต ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่ออมเล็ตอยู่ใครจะออกมาได้หรือเปล่า เราไปดูปะ
โหแม่ถึงจะ
นั่นบ้านพี่ออมเล็ตอยู่ตรงข้ามเราเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราขอเรียกพี่ออมเล็ตก่อน
ยังเพลงอยู่ไหมอะไรจ๊ะ
มาเร็ว ออมเล็ตอยู่กับใครคะ
นี่แล้ว
ออมเล็ตมาช่วยออดี้เปิดหน่อยสิ ไม่รู้มัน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 เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
เห็น เห็นเห็น
กล้าเปิดเปล่า
เห็นเห็นเห็นอยู่ข้างนอกตัวตรงถังขยะ
เออไม่รู้ใครเอามาวางไว้อ่ะ
ลองแกะไหม
กล้าปะให้พี่ออมเล็ตเขาเปิดเอาดิอะพี่ออมเล็ตเปิด
จะแกล้งหนูค่ะ
<laughs> เอาเร็วๆเปิดก่อน เร็วๆ
มันหนักๆอ่ะ
มันคืออะไร ออมเล็ตมันคืออะไรลูก
โอ้สองสอง
มันคืออะไร
ของขวัญวันเกิด
มันคืออะไรคะออมเล็ต เอาออกมาดูสิ
อ่ะก็คือ
ชอบไหมคะ ชอบไหม <laughs> ปิกาจูแม่แม่เหม็นบอกว่า
พี่ออมเล็ตขอจับแก้มมันหน่อย
เออ แม่แม่เหม็นบอกว่าชอบปิกาจูนะคะ เอาไปหยอดกับเอาเอาตังหยอดกระปุกนะคะ เยอะๆเลยนะ ให้เต็มเลยนะ
กระปุกเก่ามากหนูจะเปลี่ยนกระปุกแล้ว
ดีใจไหม Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ ชอบไหมคะ
จริงจริงจริง
ชอบมา
นึกว่าแมลงสาบ
<laughs> เซอร์ไพรส์นะคะ ไม่มีห่อของขวัญสวยๆนะ ออดี้ ถ่ายรูปคู่กับพี่ออมเล็ตหน่อย
เอาจะทิ้งเหรอ
อืม แม่แบบดีใจมากเลย ไปไปตามหามานะปิกาจูเนี่ยกว่าจะเจอรู้ปะ นี่เราก็เสร็จภารเราก็เซอร์ไพรส์พี่ออมเล็ตสำเร็จนะคะ พี่ออมเล็ตกลัวใหญ่เลยเออเอาตัวอะไรมาให้ใช่ปะกลัวปะ ดีใจอ่ะที่ชอบไป
เห็นเหลืองๆแล้วก็มีดำๆแล้วก็เนี่ย
รู้ปะคิดว่าอะไร คิดว่างู
ตอนแรกตอนแรกๆเห็นสีเหลืองๆก็นึกว่าลูกโป่ง
อ๋อ ลูกโป่ง
แล้วมันเห็นแล้ว
โอเค ไปหยอดกระปุกนะคะ ให้เต็มเลย ปาเอาดิฝากคลิปหน่อย
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดิ Family ค่ะ บ๊ายบาย ไปเล่นกันเถอะ
อะไรไม่ได้ แม่อูไม่อยู่เนาะปาใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้
ไปที่ออกมาเล่นด้วย
ช่องออดี้กับช่องพี่ออมเล็ตด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แม่โอที่